สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง ViVi Channel เช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ ViVi ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอสซีซั่น2 ในตอนที่ 15 และ 16 ซึ่งเป็นตอนจบให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะวีวีก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่ตอนนี้มาช้ามากๆ แถมยังเป็นตอนจบที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอกัน เพราะว่าวีวีป่วยไม่สบาย ก็เลยไม่มีเสียงอัดนะคะ ในตอนที่ 15 และ 16 เสียงก็จะมีแผ่วๆไปบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่รีบสุดๆแล้วจริงๆ เพื่อเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะคะวีวีก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วีวีทำคลิปออกมาต่อไปเรื่อยๆนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดเวลามีอัปเดตใหม่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะวีวีขอทวนความเดิมตอนที่แล้วนิดนึงจากว่านางเอกเนี่ยป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมชั่วคราวค่ะ มาติดตามกันนะคะ ว่าเธอจะจำพระเอกได้ยังไง เราจะจำได้หรือไม่ เรื่องราวของทั้งสองคนจะลงเอยยังไง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอสซีซั่น2 ตอนที่ 15 นางเอกเดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองอย่างไม่เชื่อสายตา ว่าเธออยู่ที่นี่จริงๆ มันเหมือนความฝันมาก เฟยเฟยพูดกับนางเอกว่า นี่คือสิ่งที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของเธอ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เฟยเฟยบอกนางเอกว่าเลิกต่อต้านความจริงเถอะ ถึงเธอจะยังจำไม่ได้ แต่เธอแต่งงานกับประธานหลิงเลยนะ นางเอกจึงตอบว่าสำหรับฉันเขาก็เหมือนคนแปลกหน้า คนที่มีความทรงจำกับเขาไม่ใช่ฉันในตอนนี้ พระเอกนั่งทุกข์ใจอยู่ที่บ้าน เขานึกถึงความทรงจำต่างๆที่มีร่วมกับนางเอก เขาทรมานเหลือเกิน และคิดถึงเธอมากจริงๆ ส่วนนางเอกก็กำลังรื้อฟื้นความทรงจำเรื่องงาน ว่า2 ปีที่ผ่านมา เธอมีงานละครอะไรบ้าง และนั่งดูผลงานตัวเอง นางเอกไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฝีมือการแสดงของเธอพัฒนาขึ้นมาก เฟยเฟยแนะนำให้นางเอกดูเรียลลิตี้ที่เธอกับพระเอกเคยไปออกด้วยกัน แต่เมื่อนางเอกเปิดดู เธอก็รู้สึกว่านั่นมันท่าทางเวลาเธอโกหกชัดๆ พระเอกส่งป้าวางไปดูแลนางเอกแต่เธอก็ปฏิเสธ พระเอกเลยขู่เธอว่า มูมู คุณยังจำอะไรไม่ได้อาจจะไม่สะดวก เลือกเอานะจะเอาป้าหวางหรือผม นางเอกเลยขอเลือกป้าหวาง ซึ่งป้าก็เล่าให้นางเอกฟังว่าทั้งสองคนเคยอยู่ด้วยกันแถมยังรักกันหวานชื่นสุดๆ นางเอกพยายาม search หาเรื่องความสัมพันธ์กับพระเอกในอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีข่าวเรื่องคดีรถชน นางเอกเลยคิดว่าบางทีทะเบียนสมรสอาจจะเป็นของปลอม และพระเอกคงทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ ในละครก็มีเรื่องแบบนี้ นางเอกมโนไปไกล ว่าเธอไปรู้ความลับของพระเอก จากนั้นเขาก็ทำให้เธอความจำเสื่อม และเข้ามาควบคุมชีวิตเธอ จริงจังมากถึงขนาดคิดว่าตัวเองโดนจับมัด นางเอกแวะเข้ามาหาพระเอกที่ออฟฟิศเพื่อหาทะเบียนสมรส แต่พระเอกเข้ามาก่อน นางเอกตะโกนถามพระเอกว่าทะเบียนสมรสอยู่ไหน พระเอกจึงเอาทะเบียนสมรสที่ซ่อนไว้ใต้คีย์บอร์ดให้เธอแต่โดยดี แถมในนั้นยังซ่อนเงินไว้ด้วย พระเอกรีบคุกเข่าศิโรราบ ส่วนนางเอกก็หัวเราะอย่างพอใจ แต่นั้นก็เป็นแค่จินตนาการของนางเอกเท่านั้น ตัดภาพมาที่ความจริง นางเอกบอกว่าขอดูทะเบียนสมรสได้ไหม แต่พระเอกก็ไม่ให้ นางเอกคิดว่าบางทีทะเบียนสมรสอาจจะอยู่ที่บ้าน เธอจึงพูดกับพระเอกว่าอยู่กับคุณแล้วบางทีภาพมันแวบเข้ามาในหัว ฉันควรจะอยู่กับคุณให้มากขึ้น พระเอกตอบว่าได้สิ แต่ที่จริงนางเอกแค่จะแฝงตัวไปหาทะเบียนสมรสก็เท่านั้น พระเอกรีบกลับบ้านมาหาเธอ เอารูปให้นางเอกดูแต่เธอก็ยังคงจำอะไรไม่ได้ พระเอกจึงเปิดห้องแต่งตัวให้นางเอกดูกล่องเนคไทที่ผูกได้ทั้งชาติ และบอกกับนางเอกว่าทั้งหมดนี้คุณเป็นคนให้ผม พระเอกจับมือเธอให้มาจับเนคไทของเขา ดึงเธอให้มาใกล้ โน้มหน้าเข้าไปแนบชิดและพูดว่า นี่คือความหมายของเนคไทที่คุณเคยบอกผม นางเอกรีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันที น่าแปลกที่หัวใจของเธอเต้นแรงมาก เซียวโหยนั่งพิมพ์ข้อความแล้วลบ300 ครั้ง เธอไม่รู้จะชวนชูยานไปดูหนังยังไง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจส่งไป อ้างว่าเพื่อนให้ตั๋วมา ซึ่งชูหยานก็ตกลงไปด้วย และพิมพ์มาว่า ผมจะไปรับคุณ รีบๆนอนล่ะ พอตกดึกนางเอกก็เลยออกมาตามล่าหาทะเบียนสมรส เธอเจอตู้เซฟในห้องทำงานแต่ก็เปิดไม่ออก และบังเอิญเจอกับเศษกระดาษที่มีคำว่า เซียกับสัญญา นางเอกจึงนั่งต่อเศษกระดาษในถังขยะ และพระเอกก็ทำเนียนให้ป้าหว่างมาเก็บกวาดไปให้หมด นางเอกมาที่บริษัทพระเอกเพื่อทำเป็นถามเรื่องเกี่ยวกับตัวเขา รวมไปถึงวันสำคัญ พระเอกบอกว่า1 สิงหาคม เพราะเป็นวันที่เราสองคนแต่งงานกัน พอได้คำตอบที่น่าพอใจ นางเอกก็รีบแก้ตัวว่าต้องรีบไปหาเฟยเฟยหวนลี่พูดกับพระเอกว่าบอสก็รู้ว่าเธอต้องการอะไร ทำไมถึงยังปล่อยให้เธอทำต่อล่ะ พระเอกลอยหน้าลอยตาตอบว่า บางทีคู่แต่งงานก็ทำอะไรแบบนี้เพื่อเพิ่มสีสันในชีวิต คนไม่มีเมียอย่างนาย ไม่เข้าใจหรอก ทำเอาหวนลี่หน้าแห้งอีกแล้ว นางเอกกลับบ้านไปเปิดเซฟและคราวนี้ก็เปิดได้ มีทะเบียนสมรสอยู่จริงๆ นางเอกก็เลยรีบเอาไปตรวจสอบที่สำนักงาน ซึ่งมันก็เป็นของจริง แต่ตอนที่เธอกำลังวางทะเบียนสมรสกลับไปในตู้เซฟ กลับเจอซองเอกสารสัญญา ซึ่งก็คือสัญญาการหมั้น นางเอกรีบบึ่งมาที่ออฟฟิศปาเอกสารสัญญาการหมั้นใส่โต๊ะพระเอกแล้วบอกว่าเราหมั้นกันปลอมๆ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมการแต่งงานมันจริงไปได้ แต่ฉันขอหย่า พระเอกไม่ยินยอม นางเอกเลยพูดว่างั้นเราก็ทางใครทางมัน พระเอกตอบว่าไม่ได้ นางเอกก็เลยบ่นว่าคุณมันเผด็จการและไม่ยอมรับท่าเดียว พระเอกบอกว่าเธอเป็นคนลากเขาไปจดทะเบียนสมรสเอง นางเอกก็ไม่เชื่อ หาว่าพระเอกกุเรื่องขึ้นมา พระเอกเลยบอกเธอว่าเอาแบบที่คุณเข้าใจเลยก็ได้ ยังไงสัญญามั่นก็ยังมีอายุอีก10 เดือน เราต้องเป็นคู่รักที่ดีต่อหน้าสาธารณชน นางเอกเลยพูดว่างั้นฉันจะฉีกสัญญา แต่เมื่อเห็นตัวเลขที่ต้องจ่ายค่าปรับ เธอก็หนีไปเข้าห้องน้ำเลย นางเอกโทรไปขอยืมเงินเฟยเฟยโทรของานกับอี้หยวน แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหาเงินได้30 ล้าน เธอจึงต้องล้มเลิกการขอฉีกสัญญามั่นชูหยานและเซียวโหยเดินเล่นด้วยกันก่อนหนังจะฉาย เขาถามเธอด้วยความเป็นห่วงว่า คนเยอะแบบนี้คุณอึดอัดไหม เซียวโหยตอบว่าเมื่อก่อนฉันอึดอัด แต่ตอนนี้มีคุณฉันไม่เป็นไรแล้ว เดินไปยังไม่ทันไร ก็มีกลุ่มวัยรุ่นชายวิ่งผ่านมา ชูหยานจึงรีบโอบเซียวโหยให้หลบคนพวกนั้น ถามชูหยานยังลูบผมเซียวโหยแล้วบอกว่านั่งรออยู่นี่นะ เดี๋ยวผมไปซื้อให้เอง เซียวโหยยืนอยู่หน้าร้านเสื้อผ้า เธอส่องเข้าไปด้านใน แต่มีเพื่อนสาวเมาเธอว่าใส่ชุดแบบนี้มาข้างนอก ไม่เวอร์ไปหรือไง ชูหยานได้ยิน เลยรีบเดินไปหาเซียวโหยแล้วจูงมือเธอเดินออกมา เพื่อนสาวสองคนได้ตาตกใจ ที่ชูหยานอดีตดาราดังคบกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ เฟยเฟยบอกนางเอกว่า ฉันมีเงินแค่นี้แหละ นางเอกบ่นว่า ฉันจำเรื่องเกี่ยวกับพระเอกไม่ได้เลย ในใจมีแต่ความระแวงสงสัยและไม่อยากอยู่กับเขา และถ้าเกิดฉันจำอะไรไม่ได้ขึ้นมาล่ะ เฟยเฟยปลอบนางเอกว่า พวกเธอผ่านอะไรด้วยกันมามาก และฉันก็เห็นว่าเขารักเธอมากนะ ถ้าเลิกกับเขาไปตอนนี้ เธออาจจะเสียใจทีหลังก็ได้วอลลี่กลับมาบ้าน เอาเอกสารทุกอย่างให้เฟยเฟยแล้วพูดกับเธอว่า ผมยังมีหุ้นกับกองทุนอีกนะ เฟยเฟยเลยตอบว่า ฉันขอให้นางเอกนะ คุณอย่าจริงจังขนาดนั้นสิวอลลี่ก็เลยพูดกับเธอว่า ผมจริงจังกับคุณมากนะแต่เฟยเฟยกลับเดินหนี นางเอกเข้ามานอนในห้องเดียวกับพระเอก แต่ก็ปฏิเสธเมื่อเขาแตะตัว พระเอกเลยบอกกับเธอว่า คุณอยากยกเลิกสัญญาใช่ไหม งั้นคุณก็ต้องทำตาม3ข้อนี้ พระเอกพานางเอกมาที่จุดชมวิวชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีพลุที่แสนสวยงามจุดอยู่ พระเอกบอกกับนางเอกว่าทำไมคุณไม่เข้าไปดูใกล้ๆล่ะ จากนั้นเขาก็เข้าไปจูบนางเอกอย่างดูดดื่มท่ามกลางพลุหลากสีที่เป็นประกายสว่างไสวเบื้องหลังในตอนนี้เผยให้เห็นว่า พระเอกสั่งให้วัลลี่ซื้อตัวต่อให้นางเอก เอาแบบยากๆ สวยที่สุดจำนวนชิ้นเยอะที่สุด และนางเอกก็ได้รับชุดตัวต่อ Frozen 1,000 ชิ้น เธอบ่นว่าคุณนี่มันร้ายจริงๆ จบตอนที่ 15
Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอสซีซั่น2ตอนที่ 16 และพระเอกก็พานางเอกมายังสถานที่ซึ่งเขาขอเธอแต่งงานทำทุกอย่างให้เหมือนวันนั้นแม้กระทั่งผีตั้นนางเอกบอกว่าภาพนี้ตัดต่อได้ห่วยมากเลยอย่าบอกนะว่าคุณทำเองพระเอกนิ่งไป เขารีบบอกนางเอกว่าวันนั้นคุณมีปฏิกิริยาแบบนี้เลยและเล่าให้นางเอกฟังเรื่องรายละเอียดในวันนั้น แต่เธอกลับปล่อยมือพระเอกและพูดว่าฉันจำไม่ได้จริงๆ ต่อมาพระเอกก็พามาที่สนามบอลเพราะที่นี่สำคัญสำหรับเรา และเขาก็เริ่มเล่าอีกครั้งว่าที่มาที่นี่เพราะก่อนหน้านี้คุณกับเฟยเฟยไปยิมเราบอกว่าชอบดูหนุ่มๆที่ฮอร์โมนพลุ่งพล่าน ผมกับเวิลลี่หึงเลยพาคุณมาดูบอลแต่คุณกับเฟยเฟยไม่เคยดูบอลเราเชียร์ทีมสีแดงแต่คุณกับเฟยเฟยดันยืนกอดกันและร้องดีใจเมื่อสีฟ้ายิงเข้าผู้ชายข้างหลังเลยจะเอาเก้าอี้ปาใส่เราผมกลัวคุณจะได้รับบาดเจ็บเข้าชกผมเราต่อสู้กันพระเอกเล่าและแสดงท่าทางเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้นางเอกดู acting ใหญ่กว่าชูหยานซะอีกและนั่นทำให้ภาพความทรงจำของนางเอกค่อยๆฉายขึ้นมางานสวมหน้ากากตอนที่อยู่ด้วยกันกับพระเอกตอนเขาขอเธอแต่งงานและน้ำตาของนางเอกก็ค่อยๆไหลออกมาช้าๆนางเอกบอกเขาว่าพอได้แล้วเลิกแสดงเถอะฉันจำบางอย่างได้แล้วพระเอกเล่าว่าหลังจากนั้นเราก็ไปสำนักงานทะเบียนกันพระเอกร้องไห้แล้วบอกว่าผมจะแสดงให้คุณดูอีกนะนางเอกตอบเขาว่าฉันเชื่อคุณตอนนี้พอคุณอยู่ตรงหน้าฉันความทรงจำมันก็กลับขึ้นมาขอบคุณนะที่ไม่ถอดใจจากฉันจากรักที่เรามีด้วยกันพระเอกกอดเธอด้วยความดีใจทั้งสองกอดกันและเวลาก็ดำเนินผ่านไปนางเอกตั้งกล้องถ่ายร็อกการเตรียมงานแต่งของเธอและพระเอกทั้งคู่สวีทกันมากตื่นเต้นกับงานแต่งพระเอกรู้ว่านางเอกให้ความสำคัญกับรูปงานแต่งจึงทุ่มเทเต็มที่และถามเธอว่าเธอมีแผนยังไงนางเอกบอกว่าฉันไม่ค่อยมีกระจิตกระใจคิดเท่าไหร่และเอามือกุมท้องตัวเองเธอบอกให้พระเอกลองเดาดูสิพระเอกดีใจมากเขารีบบอกว่าผมจะเป็นพ่อคนแล้วผมดีใจมากเลยชูหยานมาดูกองถ่ายของลูกค้าที่พนักงานบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับเขาเธอประทับใจมากและบอกว่าจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียพระเอกเดินเข้ามาในออฟฟิศอย่างร่าเริงจนแทบจะเต้นอยู่แล้วและบอกให้เวิลลี่ซื้อหนังสือเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มาด้วยเวิลลี่เลยขอปรึกษาอะไรบางอย่างกับพระเอกเฟยเฟยเปิดดูคอมพิวเตอร์เรื่องย่อบทละครหวานใจส่วนตัวของฉันซึ่งเมื่ออ่านดูก็คือเรื่องของพระเอกและนางเอกแถมยังมีเลขาหน้าตายซึ่งเธอเชื่อว่าก็คือเวิลลี่เฟยเฟยเลยถามที่บริษัทว่าผู้เขียนเป็นใครซึ่งเขาก็บอกว่าผมก็ไม่รู้ชื่อจริงเขาเป็นผู้ชายที่ดูภูมิฐานมากใช้นามปากกาว่าที่รักเราเจอกันตอนซื้อลิขสิทธิ์และเขาเจาะจงให้เธอเป็นคนดัดแปลงบทเวิลลี่ส่งข้อความหาเฟยเฟยว่าผมมีเรื่องต้องไปจัดการตอนผมไม่อยู่ดูแลตัวเองด้วยล่ะเฟยเฟยโทรหาแต่เวิลลี่ก็ปิดเครื่องเฟยเฟยก็เลยโทรหานางเอกซึ่งเธอกำลังนอนเกยพระเอกอยู่แถมเขายังนั่งทาเล็บให้นางเอกอีกพระเอกบอกเฟยเฟยว่าเวิลลี่ลาออกแล้วไปไอซ์แลนด์เฟยเฟยจึงรีบจองตั๋วไปไอซ์แลนด์ทันทีพระเอกและนางเอกมากินข้าวกับชูหยานนางเอกพูดกับพระเอกว่ารู้ไหมว่าตอนนี้มีข่าวว่าชูหยานมีแฟนแล้วนะเป็นสาวหวานน่ารักซะด้วยชูหยานได้แต่กระแอมไอ และบอกทั้งสองคนว่า เธอสองคนจะแต่งงานกัน ฉันมีของขวัญจะให้ นางเอกถามว่า มื้อเย็นนี่หรอ ชูหยานตอบเธอว่า no ฉันเอง ฉันจะถ่ายรูปให้พวกเธอ พระเอกบ่นว่านายมันหัวนักธุรกิจชัดๆ ให้ของขวัญแบบนี้ นายก็ได้โฆษณาไปในตัว พระเอกยิ้มอย่างมีความสุข และนางเอกก็ถามว่าฉันมีเรื่องหนึ่งที่สงสัยมาตลอด ทำไมก่อนหน้านี้ คุณสองคนดูไม่ค่อยถูกกันล่ะ พระเอกพยักหน้าไปทางชูหยาน ตอบนางเอกว่า ถามเขาสิ ชูหยานก็เลยตอบว่าเมื่อ2 ปีก่อน พระเอกซื้อเค้กมาฉลองวันเกิดตัวเอง วันนั้นผมหิวก็เลยกินไปนิดหน่อย แต่เขาโมโหมาก ผมเลยกินให้หมดเลย ขี้เหนียวเนอะ พระเอกพูดกับชูหยานว่า นายโชคดีนะ ที่มีตัดเค้กทำมาจากพลาสติก จากนั้นพระเอกและชูหยานก็แอบคอมเมนต์ใส่กันเบาๆ เมื่อนางเอกถามอีกว่าค่าเรื่องเค้กจริงๆนะหรอ พระเอกและนางเอกมาถ่ายรูปแต่งงานกันแล้ว กลางทุ่งดอกไม้สีสันสดใส โดยมีบริษัทของชูหยานมาถ่ายรูปให้ ทั้งสองคนดูสวีทกันมาก สายตามองกันด้วยความรักอบอวล ตลอดการถ่ายทำ งานแต่งงานของพระเอกและนางเอกจัดกลางแจ้ง มีป้ายเขียนหน้างานว่ามู่โจ เฟยเฟยโทรบอกนางเอกว่า ฉันกับเวิลลี่เพิ่ง land เฟยเฟยไปตามเวิลลี่ที่ไอร์แลนด์ จากนั้นทั้งสองก็ไปเที่ยวยุโรปกันต่อ ยังคุยไม่ทันจบ เฟยเฟยก็โผล่เข้ามากอดนางเอกแล้วแซวว่า นี่ท้องก่อนแต่งหรอ นางเอกตอบว่า เราแต่งก่อนท้องตั้งหากล่ะ จากนั้นเซียวโหยก็โผล่มาอีกคน เฟยเฟยก็เลยถามว่าทำยังไงล่ะ ชูหยานถึงได้ใจอ่อนได้ ซึ่งเธอก็ได้ตาเกาหัวอย่างเขินๆ พระเอกพูดกับชูหยานว่าเลิกมองท้องฟ้าแล้วมองฉันได้แล้ว ดอกไม้บนสูทฉันโอเคไหม ชูหยานถามพระเอกว่าเลือกวันแต่งงานไม่ดูสภาพอากาศไว้หรอ นี่อยากแต่งจริงหรือเปล่า พระเอกตอบว่าฉันจะแต่งวันนี้ ต่อให้พายุจะเข้า ลูกเห็บจะมา หรือฝนตกเป็นใบมีด ฉันก็จะแต่งวันนี้ ส่วนวอลลี่ก็เพิ่งมาถึง สภาพไม่เรียบร้อย เลยโดนพระเอกบ่นว่านายหายไปนานจัง แถมยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยอีก พระเอกจึงช่วยวอลลี่จัดชุดสูท เฟยเฟยเองก็บ่นเหมือนชูหยานไม่มีผิด และนางเอกก็ตอบเหมือนพระเอกเป๊ะ พอนางเอกเดินเข้ามา พระเอกก็ผลักวอลลี่กับชูหยานออกไปเลย เขายิ้มกว้าง รอคอยให้เจ้าสาวคนสวยเดินมาหา ซึ่งเพื่อนเจ้าสาวก็คือเซียวโยและเฟยเฟย คุณย่าเองก็มาร่วมงานนี้ด้วย พระเอกพูดกับนางเอกว่า มูมู ขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตผม คุณอยากจะเข้ามาอยู่ในโลกของผม จนถึงวาระสุดท้ายไหม นางเอกบอกกับพระเอกว่า คุณบุกเข้ามาในโลกของฉัน ฉันไม่เคยคิดเรื่องคนที่อยากอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตมาก่อน คุณพร้อมที่จะหาความหมายคำว่าชั่วนิรันดร์ไปพร้อมกับฉันไหม ซึ่งพระเอกก็รีบตอบทันทีว่า อยากครับ พอจะสวมแหวน พระเอกก็ลนหาเพราะมันไม่ได้อยู่กับเขา รีบบอกให้ชูหยานและเหวินลี่หาแหวนแต่ก็ไม่มี ชูหยานจึงส่งเสียงเรียกผีตั้น ซึ่งมันก็รีบวิ่งมาหา โดยมีตะกร้าแหวนห้อยคออยู่ พระเอกสวมแหวนมั่นให้นางเอก ส่วนเธอก็สวมให้เขา เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข พระเอกเข้าไปจูบนางเอกที่อยู่ใต้ผ้าคลุมเจ้าสาว แขกทั้งงานปรบมือยินดีกับทั้งคู่ เมื่อนางเอกจะโยนช่อดอกไม้ เธอบอกเฟยเฟยว่ารับให้ได้นะ แต่สุดท้ายเหวินลี่เป็นคนที่รับได้ นางเอกถามเฟยเฟยว่าแต่งงานกับเหวินลี่เมื่อไหร่ จบคำเหวินลี่ก็คุกเข่ายื่นดอกไม้ให้เฟยเฟย และเธอก็ก้มลงมาจูบเขา ชูหยานเข้ามาถามเซียวโยว่าที่เคยบอกว่ากลัวผู้ชายโกหกหรือเปล่า เธอตอบว่าเปล่า แต่ชูหยานก็พูดว่าคุณก็ดูเข้าใกล้ผู้ชายได้ปกตินะ เซียวโยเลยตอบว่าจริงๆนะ ฉันสาบานยังได้เลย ตั้งแต่ได้เจอกับคุณ ฉันก็กลัวผู้ชายน้อยลง จนตอนนี้สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายได้แล้ว หมอบอกว่าฉันไม่ต้องไปบำบัดสภาพจิตใจแล้ว แต่คุณยังเป็นคนพิเศษของฉันเสมอนะ ชูหยานตอบว่าแน่นอนครับ และเขาก็เข้าไปจูบเซียวโย จบงาน ทุกคนนั่งดูรูปอัลบั้มงานแต่งของพระเอกและนางเอก มีพลุจุดทางด้านหลัง บรรยากาศช่างแสนสวยงาม 5 ปีผ่านไปในงานราตรีประกาศรางวัลภาพยนตร์ประจำปี นางเอกได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เธอขึ้นไปรับรางวัล พร้อมกับกล่าวคำขอบคุณ ว่าคนที่ฉันอยากขอบคุณที่สุด ก็คือคนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ช่วยฉุดฉันขึ้นมาเวลาที่ตกอยู่ในช่วงเวลาเลวร้าย ฉันเป็นดวงดาวที่ส่องประกายก็เพื่อเขา หลังงานเลิก นางเอกก็รีบวิ่งมาหาพระเอกและเอารางวัลมาอวด เขาบอกนางเอกว่า ผมได้ยินทุกอย่างที่คุณพูด แต่คนที่ถูกช่วยไว้ คือผมต่างหาก นางเอกยิ้มและตอบเขาว่า เราช่วยกันละกันต่างหากล่ะ กำลังกอดกันอย่างมีความสุข เสียงลูกชายก็เรียกหาป้าป้ามามาทั้งคู่จึงรีบวิ่งจากพรมแดงลงมาหานายนายลูกชาย และถ่ายภาพรวมกัน3คน ที่บ้านในตอนกลางคืน นางเอกพูดกับพระเอกว่า คืนนี้ฉันจะนอนกับลูกนะ พระเอกกอดเธอแน่นและตอบว่า ไม่เอาน่าคุณอย่าสนใจแต่ลูกจนลืมผมสิ และพยายามจะปล้นจูบนางเอก ทั้งสองคนเดินเข้าไปในห้องนอน พระเอกบดขยี้ริมฝีปากของเขากับนางเอก แต่นายนายลูกชายก็นั่งมองตาแป๋วอยู่บนเตียงและตะโกนเรียกป๊าป๊า คืนนี้ผมขอนอนกับพ่อแม่ได้ไหม นางเอกตอบว่าได้สิ ส่วนพระเอกตอบว่าไม่ได้ นายนายโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ผู้ชายเราต้องนอนคนเดียว นายนายตอบว่าทีพ่อยังนอนกับแม่ได้เลย พ่อก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะ พระเอกเข้าไปหานางเอกและตอบลูกว่า ก็พ่อมีเมียแล้วไง นายนายเลยถามต่อว่า งั้นถ้าแม่เป็นเมียผม ผมก็นอนกอดแม่ได้ใช่ไหม พระเอกตอบลูกว่าไม่ได้ ลูกต้องไปหาเมียของลูกเองนะ นายนายเลยบ่นว่าพ่อนี่ขี้เหนียวจังเลย และทั้งสองครอบครัวก็เล่นกัน นางเอกหลับและฝันถึงเรื่องราวในภาคแรก เธอจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาและพูดกับพระเอกว่าที่เราพบกันได้ เป็นเพราะโชคชะตากำหนดไว้ ไม่ว่าจะเกิดใหม่อีกกี่ชาติ เราก็จะมาเจอกัน พระเอกเข้าไปจูบนางเอก มือเขากอดเธอแน่น ทั้งสองคนล้มตัวลงนอนด้วยกัน จูบอย่างดูดดื่ม มือพระเอกปัดป่ายไปทั่วตัวเธอ แต่จู่ๆทั้งสองคนก็สะดุ้ง เพราะลูกชายหายไป ตะโกนหากันลั่นบ้าน แต่นายนายกลับแอบนั่งเล่นมือถือและหัวเราะเอิกอากในห้องแต่งตัวข้างๆนั่นเอง เบื้องหลังในตอนนี้เผยให้เห็นว่า พระเอกและนางเอกมีสัมภาษณ์ออนไลน์ คนสัมภาษณ์ถามว่า คุณคิดว่าคุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในใจของนางเอก พระเอกตอบอย่างมั่นใจว่าที่หนึ่งนางเอกจึงชู3นิ้ว พระเอกเลยหันไปถามว่านายนายที่หนึ่งแล้วใครที่สองนางเอกตอบว่าผีตั้นไง และคำถามต่อมาก็คือ ประธานหลิงคิดยังไงกับฉากจูบเขาตอบว่า ผมว่าผมใจกว้างกับเรื่องนี้ ผมเคารพการตัดสินใจของเธอเสมอ นางเอกจึงกระซิบถามว่า งั้นทำไมคุณห้ามฉันเล่นละครที่มีฉากจูบล่ะ พระเอกกระแอมกลบเกลื่อน รีบบอกว่าคำถามต่อไปเลยครับ ทั้งสองขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบและสนับสนุน นางเอกพูดว่า ฉันเชื่อว่าทุกคนจะได้เจอความรักที่สมบูรณ์แบบของตัวเองค่ะ จบบริบูรณ์ สุดท้ายวิวีก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบทั้งภาค 1 และภาค 2 นะคะ วิวีก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขความฟิน เมื่อได้รับชมซีรีส์เรื่อง Well Intended Love แต่งรักมัดใจบอส ภาค 2 สำหรับวันนี้วีวีก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในซีรีส์เรื่องต่อไปที่วีวีจะสรรหามาสปอยกัน ถ้าเพื่อนๆอยากให้วีวีสปอยซีรีส์เรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ